วันนี้เข้าสวน สวนป่า ดู ความร่มรื่นของป่า ก็เสียงไก่ ไก่ ไก่งวงเขาอยากออกไข่ อันนี้ส้มโอค่ะ สวยสวย ข้างล่างก็มีแต่ขี้ไก่เลยค่ะ เพราะเราปล่อยไก่มา เขาเริ่มสวยเขียวขจี อันนั้นส้มโอขาวน้ำผึ้ง ต้นใหญ่ค่ะ ตรงนี้ก็คือพอเราปล่อยไก่ออกมา ไก่มันมากินหญ้าหมดค่ะ ดู ไม่มีหญ้าสักเส้น สะอาดสะอ้าน พาไปดูมะนาว รุ่นนี้ได้น้ำดกมากค่ะ รุ่นนี้ได้น้ำ สองต้นนี้ก็เกือบ สองพันลูกละค่ะ นี่ค่ะ ดกมากค่ะ ดก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฉีดยา มะนาวธรรมชาติ ขายไม่ออกหรอกค่ะ มียี่สิบต้น ต้นละพันลูก ใครสนใจก็ออเดอร์ได้นะคะ ช่วยเกษตรกรนะคะ เราอุตส่าห์ปลูกแล้ว เราอยู่ชนบทเราก็ขายไม่ได้เลยค่ะ ดูค่ะ ดกมาก มีแต่ขี้ไก่ไก่มาขี้มาเนี่ย ไม่เคยได้ปุ๋ย ไม่ได้เคยได้ฮอร์โมน ไม่เคยได้ เอ่อ ยาฆ่าแมลงหรอกค่ะ นี่เราเป็นสวนที่เราปลูกธรรมชาติ ชาวสวน ชาวสวนแก่ๆสองคนทำค่ะ แต่ว่าหาคนซื้อยาก เวลาเราไปขายเขาก็บอกว่าเขาก็ปลูกนะคะ นี่ค่ะ เราก็เลยปล่อยอย่างนี้แหละค่ะ เยอะค่ะ นี่ก็จะออกประมาณเดือนหนึ่งก็จะออกแล้วค่ะ ดูสวนมะนาวเรานะคะ เราปลูกเพราะว่ามันสวยงามแล้วเราชอบ ดูค่ะ ใครสนใจที่จะช่วยเหลือเกษตรกรก็ออเดอร์มะนาวให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มะนาวเรา เยอะค่ะ ต้นละเป็นพันลูก ยี่สิบต้นก็ <coughs> เยอะ ก็เป็นสวนป่านะคะ ลมพัดเย็นสบาย ข้างล่างก็ไม่มีหญ้า พวกไก่มากินหญ้าหมดค่ะ ดูมะนาว ดกทุกต้นค่ะ ที่สวนมะนาวนะคะ สวนมะนาวเกษตรกร สูงอายุทำสวนมะนาว ขายไม่ได้ค่ะ แต่ว่าขายไม่ได้หรอก ถ้าใครสนใจจะอุดหนุน ผู้สูงอายุก็โทรมานะคะ ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่ศูนย์สองเจ็ดเก้าเก้า ค่ะ มะนาวปลอดสารพิษ มะนาวไร้สาร นี่ค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติเพราะว่าดูดินของเราค่ะ ดินของเราอุดมสมบูรณ์ค่ะ มีไส้เดือนฝอยค่ะ มีเศษไม้เห็นไหมคะ เศษอินทรีย์วัตถุค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยฮอร์โมน หรือว่ายาฆ่าแมลง ดูใบเขาก็สวยค่ะ เป็นแป้นค่ะ แป้นพิจิตรค่ะ เป็นมะนาวแป้นพิจิตรค่ะ เยอะค่ะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ